กินยกสองโดนนับก็รู้จะหมด
ดูเมืองไทยไล่บี้ครับนี่ฮะแก้เกมครับเจอมวยหมัดเป็นรองนิดหน่อยแล้วก็วันนี้มาแก้เกมด้วยการที่เดินบทเดินเบียดมีศอกตั้งนำครับเนี่ยตั้งศอกใส่แล้วครับเนี่ยเจอหมัดก็ตั้งศอกใส่ศอกขวาโดนหน้าจังๆครับ
เป็นที่ของเมืองไทย เมืองไทย เข้าไปสอบ เวลากินถอย ศอก ศอก
ศอกขวาอีกหนึ่งทีครับเมืองไทยศอกขวาอีกหนึ่งทีครับเบียดเข้าไปเอาจักรแลให้ดมนิดหน่อยเบียดเข้ามาโอ้โหนี่คือการแก้เกมแบบชัดเจนเลยนะครับเพราะว่าถ้าอยู่วงนอกให้มีสเต็ปการต่อยหมัดเนี่ยจะลำบากน้าหวังบอกตั้งศอกตั้งศอกกันว่าเมืองไทยก็เดินใส่ครับขุนศอกผีดิบเดินจังก้าเข้าหาเตะขวาไปเดินเข้าไปครับโอ้โหหายใจทันหรือเปล่าครับดูกับหมัดขวาเนี่ยคุยจะไม่โดนแล้วครับแล้วก็จับมากอตีครับโอ้โหทุ่มลงไปลูกนี้
ได้ไหม เวลากินหมด ดูแล้วหมดด้วย เหวี่ยงใหม่ครับ
ก็เป็นจังหวะนี้เลยครับจังหวะสุดท้ายของเกมครับเมื่อคู่ต่อสู้ลุกขึ้นมาไม่ไหวครับ
พยายามจะลุกแล้ว ตอนนี้ หมด
เนี่ยลุกขึ้นมาแล้วต้องไปพิงเชือกกรรมการก็บอกยอมนะยอม
เอา
ขาอ่อนแอแล่ครับเจอขุนศอกผีดิบ
สอง
ไล่ดูดเลือดไปครับในเกมนี้ครับถ้าภาษาบังไฟก็เรียกว่าดูดนมตัวตัว
ไป